สวัสดีค่ะครูลี่สอนอีเดี้ยมนะคะวันนี้ครูลี่อยู่กับคุณน้ำนะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะเรา
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ใช่ใช่ วันนี้เรามาอยู่ที่นี่นะคะ ทุกคนทางเข้า ตลาดน้ำดอนหวายใช่ไหมทุกคน
ใช่ค่ะ
ใช่น้องถามว่าเราต้องพายเรือไปซื้อของหรือเปล่าไม่ใช่ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ โอเค วันนี้ครูลี่มีสำนวนนะที่เกี่ยวกับว่า รออะไรรีบเลยนะคะโดยที่ไม่ได้พูดว่า hurry up ไม่ใช่ เราจะไม่ใช้คำนี้ค่ะ แต่มันมีคำว่า up เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีคำว่า hold up hold up นะคะเราจะออกเสียงว่า hold up ได้ หรือว่าจะออกเป็น linking sound ว่า hold up ก็ได้นะคะ เดี๋ยวตามคุณลี่ไปดูดีกว่า แต่ตอนนี้ไปตลาดน้ำดอนหวายกันจ้ะ ครูลี่มานั่งพักนะคะ ที่ร้านริม น้ำนะคะ จริงๆ ตลาดน้ำดอนหวายก็คือเป็นตลาดที่เดินเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็จะมีของขายเรื่อยๆในตลาดสดนะคะ ซื้อของแล้วก็ไปนั่งกินเราผ่านวัดมาใช่ไหมเมื่อกี้ไปนั่งกินที่วัดก็ได้ หรือจะมานั่งริมน้ำก็ได้นะคะ มีแนวแบบก๋วยเตี๋ยว แนวขนมจีน เย็นตาโฟอะไรอย่างงี้นะคะ เยอะแยะอ่ะกลับมาที่คำศัพท์เออไม่ใช่สำนวนเราดีกว่านะคะ ว่ารออะไรจะรออะไรอยู่ล่ะรีบเลยนะคะ ก็คือคำว่า หุยมีปลา ปลากระโดดกินเหยื่อ ก็คือwhat's the hold up what's the hold up นะคะ เราจะเห็นสำนวนนี้ในหนังเยอะมากนะคะ เช่น รออะไรอยู่ล่ะประมาณว่าเพื่อนถามว่า เอ้ยเธอเดี๋ยวเราจะไป เหมือนกับว่าตลาดไปตลาด เดี๋ยวไปช้อปปิ้งดีกว่า what's the hold up รออะไรอยู่ล่ะรีบเลยอะไรแบบนี้แทนที่จะใช้คำว่า hurry up ก็เป็น what's the hold up โอเค เดี๋ยวจะให้ดูวิวที่คุณได้เห็นตอนนี้นะ นี่ อารมณ์ก็คือกินอยู่ท่ามกลาง ลำน้ำประมาณนี้ ของที่ซื้อมา เมี่ยงคำหมูทอด ใบบัวบก อันนี้ครึ่งแรก นะคะ อันนี้เป็นขนมจีน นี่เขาผ่ามาให้เลยเธอ บ๊ายบาย